สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกมเกียรติยศแห่งโรมนะ โอเค มีทุนมาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ หมุนเบาๆแล้วกันเพื่อนๆนะ โอ้โห ขาดทุน เบาๆก็หมดได้นะเนี่ย มาดูตารางการจ่ายของเขานะครับผม โอเค ตัว scatter เป็นโล่นะครับ โล่โล่โล่นะตัวแพงสุดจะเป็น น่าจะเป็นทหารตัวนี้ โอเค free spin สามอันนะครับผม เมื่อยังไงโอเค ไปลุยครับ เบาๆไปก่อนนะ เบาๆเบาๆไปหรือว่าจะได้เข้าฟรีหรือเปล่านะครับ เคยมาเล่นแล้วครั้งหนึ่งมันเพื่อนเอ้ยไม่ไม่ได้เลย มันไม่เข้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววนะ ไปเรื่อยๆฮะ ไปกันต่อ ลุย อื้อหือยังไม่มีลายเลยนะ ยังหน่อมแนมอยู่เลยนะ บิ๊กวินนะฮะ สองพันเลยเหรอ ตัวไหนวะ เจ สองพัน โอ้โห เค ห้าแถวมันจะแพงนะ สำหรับเกมนี้นะ ขอแค่ห้าแถวนะครับ ตัวถูกก็แพง ตัวแพงก็แพง เอาแล้วหลาว ยังอะ ไปแล้ว scatter ผม <coughs> มาไหนเพื่อนให้ลุ้นหน่อยเร็ว โอเค พันสี่ ไม่มีช่องที่ห้านะครับ จะมีในโดน น่าจะสามพันอัพ เออ ยังไม่มีอะไรนะ เพิ่มเบ็ดดีกว่านะครับ เอาละ เพิ่มเบ็ดแล้วมีตัวแพงมาละ ไม่แน่นะ ไม่แน่ ไม่แน่ อื้อหือ เก้าร้อย มีดอกแพงมาดอกเดียวนะเพื่อน ตอนนี้เงียบเลยนะ โอเคนึกว่า scatter มา ยังไม่ใช่ โอเคยังไม่ได้นะ <laughs> ลุ้นกันมันแหละอย่างนี้ ลุ้นกันนานเลยนะ จะเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เข้าก็ขอสักลายนะเพื่อนนะ โอ้ไม่ได้ตัวท้ายนะ ยังไม่มีอะไรเลยนะ เทอร์โบแล้วกันปะ มาทีละสองตัว scatter ยังไม่เข้าเลย เงียบๆเนาะช่วงนี้ เงียบหนักเลย เพื่อนเอ้ย อืม น่าจะพอดีกว่าเพื่อนนะ ถ้า เหลือหนึ่งแสนพอละ เปลี่ยนเกมดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห ดูดิ ดูแม่งทำ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ กรุงโรมนะ ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่เกมต่อไปนะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ